วันนี้ผมจะมาพูดคุยในประเด็นที่ว่าถ้ารัฐส่งไปทำงานที่อิสราเอลไม่ได้ ทำไมไม่ให้บริษัทเอกชนเป็นผู้จัดส่งแทน แล้วคนที่ไปทางด่วน คนที่ไปT2ทำไมออกไปได้ เดี๋ยวจะมาวิเคราะห์ในเรื่องนี้ให้ทุกคนได้ฟังนะครับ ก่อนไปรับชมคลิปกัน รบกวนกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิป ถ้าพร้อมแล้วเราไปรับชมคลิปด้วยกันครับ ก่อนอื่นมาทำความเข้าใจกันก่อนนะครับ ว่าการจะไปทำงานที่อิสราเอลจะมีขั้นตอนนะครับ หลายขั้นตอนเลย ผมสรุปมานะครับ มีอยู่ 5 ส่วนนะครับที่เกี่ยวข้องนะครับ ส่วนแรกก็จะเป็นผู้จัดส่งนะครับ ผู้จัดส่งก็อธิบายง่าย ๆ เลยนะ เป็นผู้ที่บริหารจัดการนะครับ ตั้งแต่กระบวนการรับสมัคร การตรวจเอกสารนะครับ ตรวจประวัติอาชญากรรม ตรวจสุขภาพ ตรวจโรคนะครับ ดำเนินการที่จะคัดเลือกหาคนที่มีความพร้อมไปทำงานที่อิสราเอล แล้วก็ไปขอวีซ่านะครับ ไปจองตั๋วเครื่องบินนะครับ แล้วก็ส่งแรงงานไปที่อิสราเอลนะครับ ก็เป็นขั้นตอนจนกระทั่งไปถึงอิสราเอล จนกระทั่งไปถึงนายจ้างนั่นแหละ อันนี้คือกระบวนการของผู้จัดส่งนะครับ กระบวนการต่อมาก็จะเป็นกระบวนการของผู้อนุญาตนะครับ ผู้อนุญาตก็คือเป็นผู้ที่ผู้จัดส่งนะครับ จะต้องมาขอผู้อนุญาตในการที่จะขออนุญาตไปทำงานที่อิสราเอลแบบถูกกฎหมายนะครับ ผู้อนุญาตในที่นี้ก็คือกรมการจัดหางานนะครับ เป็นผู้อนุญาต เดี๋ยวเพื่อความชัดเจนเดี๋ยวอธิบายเพิ่มตรงผู้จัดส่งนิดนึงนะครับ เพื่อที่เราจะได้ไม่สับสนเนาะผู้จัดส่งนะครับ ผมแบ่งออกเป็น 5 ผู้จัดส่งนะครับ เอาแบบถูกกฎหมายเลยนะครับ แล้วก็จะอธิบายในแง่ไปแบบผิดกฎหมายด้วยนะ มันจะซ้อนอยู่ในนี้แหละนะครับ ทุกคนจะได้เข้าใจนะครับ ผู้จัดส่งคนแรกเลยนะ ก็จะเป็นรัฐเป็นผู้จัดส่งนะครับ รัฐจัดส่งเองนะครับ เมื่อรัฐจัดส่งเองก็ในขั้นตอนอนุญาตก็ไม่ต้องขออนุญาตนะครับ ก็ผ่านไปได้เลย ปัจจุบันนี้นะครับ รัฐจัดส่งเนี่ยก็จะมีโครงการ TEC Thailand นะครับที่ส่งแรงงานเกษตรไปทำงานที่อิสราเอลในอนาคตจะมีงานอย่างอื่นก็ว่ากันอีกทีนะ ปัจจุบันมีแค่งานเกษตรงานเดียวนะครับผู้จัดส่งที่2นะครับจะเป็นบริษัทจัดหางานเอกชนเป็นผู้จัดส่งนะครับต้องเป็นบริษัทในไทยนะที่ได้รับอนุญาต ปัจจุบันนี้มีอยู่ประมาณ 4-5 บริษัทนะครับที่ได้รับอนุญาตให้จัดส่งแรงงานไปทำงานที่อิสราเอลไม่เกี่ยวกับบริษัทเอกชนที่อยู่ที่อิสราเอลไม่เกี่ยวกับบริษัทของล่ามนะครับ และก็ไม่เกี่ยวกับล่ามนะครับ ขั้นตอนที่2นี้เป็นขั้นตอนที่เป็นบริษัทในไทยเท่านั้นนะครับ เป็นบริษัทเอกชนที่ไปจดทะเบียนจัดหางานแบบถูกต้องตามกฎหมายเลยนะครับ หวังว่าคงเข้าใจเนาะในข้อที่ 2 นี้นะครับ ข้อที่ 3 เป็นกรณีที่เราจะส่งตนเองครับ จัดส่งยังไงว่าจัดส่งตนเอง คือการที่เราไปติดต่อนายจ้างเอง นึกถึงเวลาที่เราสามารถหางานด้วยตัวเอง ผมมีความรู้ภาษาอังกฤษ ผมเมลไปติดต่อนายจ้างนี้นะครับ ว่าโอ๊ยคุณมีงานหรือเปล่านะครับ แล้วคุณไปขอวีซ่าให้ผมได้หรือเปล่านะครับ ถ้าคุณขอได้ แล้วพอเราได้วีซ่ามีสัญญาจ้างนะครับ แล้วก็สัญญาจ้างนั้นได้รับการรับรองมาจากสถานทูต เราก็มาแจ้งเดินทางด้วยตัวเองได้ ก็กลายเป็นว่าเราอ่ะจัดส่งตัวเองนะครับ ซึ่งขั้นตอนนี้แหละที่มันหมิ่นเหม่ผิดกฎหมายอยู่นะครับ เบื้องต้นนะครับ การที่เราติดต่อล่ามแล้วไปทำงานแท็ก2นะครับ ตามที่ทางอิสราเอลเขาอนุญาตให้แรงงานไปทำงานที่อิสราเอลเป็นสัญญาที่ 2 ได้นะครับ เขาออกวีซ่ามาให้นะครับ ทางล่ามก็ต้องไปติดต่อกับสถานทูตนะครับ เพื่อรับรองเอกสารตัวนี้ แล้วก็ได้สัญญาจ้างกับนายจ้างมา แล้วก็ส่งให้กับแรงงานนะครับ เพื่อที่จะมาขออนุญาตนะครับ จากผู้อนุญาตนะครับ ก็คือกรมการจัดหางานในการเดินทางไปทำงานที่อิสราเอลนะครับ เพราะฉะนั้นแท็ก2ถ้าไปแบบถูกกฎหมายนะครับ ท่านจะต้องไปแจ้งที่กรมการจัดหางานเหมือนกันนะครับ ไม่สามารถที่จะเดินทางไปที่สนามบินแล้วออกไปได้เลยนะครับ แล้วเคยมีการระงับการเดินทางที่เป็นร้อยคนเลยนะ ที่ทางล่ามเนี่ยเขา มีอยู่ช่วงหนึ่งอะที่เขาดราม่าผ่าน Facebook นะครับ นั่นคือขั้นตอนที่ทางกรมไประงับเขานะครับ อันนี้คือต้องอธิบายให้ทุกคนเข้าใจนะครับ พอพูดถึงตรงนี้แล้วหลายท่านอาจจะถามว่าเอ้าแล้วมันออกไปได้ยังไงล่ะตอนนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่าออกไปตอนนี้คือออกไปแบบผิดกฎหมาย เพราะว่า วิธีการแจ้งเดินทางด้วยตัวเองตอนนี้ถูกชะลอการจะส่งนะครับ ทั้ง 5 วิธีถูกชะลอหมดนะครับ คนที่ไปได้ตอนนี้คือคนที่กลับมาพักเท่านั้นนะครับ ไม่เกี่ยวกับแท็ก2นะ แท็ก2ไม่ได้กลับมาพักนะครับ แท็ก2คือหมดสัญญาจ้างแล้ว หรือมาขอสัญญาจ้างใหม่นะครับ ไม่ได้เกี่ยวกรณีมาพัก เพราะฉะนั้นเขาไปเองไม่ได้นะครับ แล้วคนที่กลับมาพักมันไปแบบถูกกฎหมายได้ไหมไปได้นะครับ ก็คือมาแจ้งกับผู้อนุญาตหรือว่ากรมการจัดหางานได้เลยนะครับ ช่วงนี้เขาอนุญาตแล้วสามารถบินออกไปแบบยืดอกได้นะครับ เพราะว่า ไปแบบถูกต้องตามกฎหมายนะครับ แล้วทางด่วนนะครับไหนๆก็พูดแล้วนะ พูดถึงทางด่วนด้วยนะครับ แล้วพวกที่ไปทางด่วนล่ะ ปัจจุบันนี้ขอยืนยันว่าทางด่วนไม่มีนะ เพราะว่า ทางล่ามก็ไม่ได้พูดถึงเรื่องทางด่วนเลยนะครับ แล้วทางอิสราเอลก็ไม่ได้ออกวีซ่าทางด่วนให้นะครับ ที่เห็นติดต่อแล้วไปทางด่วนตอนนี้บอกตรงๆว่าช่อง Lungnoi ไม่มั่นใจนะครับว่า ใครเป็นผู้ออกวีซ่าให้ถ้าทางอิสราเอลเป็นผู้ออกให้แสดงว่ามันมีกระบวนการที่ออกวีซ่าให้โดยที่ล่ามไม่ออกหน้า ผมพูดแบบนี้แล้วกันก็คือล่ามเขาไม่สื่อออกมาเลยนะครับว่าเขารับสมัครเขาอาจจะส่งให้คนข้างนอกรับสมัครให้นะครับแต่การเดินทางออกไปนะต่อให้ มันไปขอวีซ่าไม่ได้นะครับก็แสดงว่าไม่ได้ผ่านขั้นตอนขออนุญาตจากกรมนะครับซึ่งเป็นผู้อนุญาตไม่ได้อนุญาตให้ทุนออกไปนะครับ คุณก็ไปแบบเถื่อนหรือว่าลักลอบออกไปนั่นเองนะครับ โอเคนั่นคือ3วิธีหลักๆเลยนะครับส่วนวิธีที่4ที่5เนี่ย ทางอิสราเอลผมไม่ได้ยินนะไม่ได้ยินว่ามันมีนะครับวิธีที่4ก็จะเป็นบริษัทในประเทศส่งลูกจ้างไปทำงานนะครับแล้วก็วิธีที่5บริษัทในประเทศส่งลูกจ้างไปฝึกงานนะครับยกตัวอย่าง บริษัทโตโยต้าฮอนด้านะครับส่งลูกจ้างส่งพนักงานเขาแล้วกันนะครับส่งพนักงาน ที่ทำงานอยู่ในเมืองไทยนะครับไปทำงานที่อิสราเอลหรือไปฝึกงานที่อิสราเอลนะครับ นั่นคือจะเป็นวิธีที่4ที่5ไม่ใช่บริษัทจัดหางานนะครับพวกนี้ส่งคนภายในบริษัทเขาอะไปทำงานเองนะครับปัจจุบันวิธีที่4ที่5ไม่มีนะครับต้องบอกไว้ก่อนนะครับก็จะมีแค่3วิธีข้างบนข้างต้นนะครับ ทีนี้พอเราต้องมาขออนุญาตกรมการจัดหางานนะครับแสดงว่า จะต้องไปทำงานแบบถูกต้องตามกฎหมายเท่านั้นปัจจุบันก็อย่างที่บอกนะครับว่ามีวิธีเดียวที่ไปได้ก็คือคนที่กลับมาพักแล้วใช้วีซ่า re-entry นะครับนอกนั้นนะครับไม่สามารถมาขออนุญาตได้นะครับที่เราเห็น T2 นะครับเห็นที่บางคนบอกว่าออกไปแบบทางด่วนนะครับ มีอยู่2เรื่องที่ผมจะบอกนะครับเรื่องแรกคือเขาออกไปจริงนะครับก็ลักลอบออกไปลักลอบออกไปนี้จะออกแบบตรงๆนะครับผ่านสายการบินแล้วตรงไปที่อิสราเอลหรือบินอ้อมนะครับบินอ้อมไปประเทศอื่นก่อนแล้วก็ค่อยไปที่อิสราเอลก็เป็นไปได้นะครับสรุปแล้วก็คือลักลอบออกไปนั่นเองนะครับถามว่าเจ้าหน้าที่ทำไมไม่จับนะครับ ก็จริงๆแล้วเขาก็จะสุ่มตรวจอยู่นะเพียงแต่ว่าความเข้มข้นมันอยู่ที่นโยบายนะครับว่าเขาให้ตรวจเข้มข้นขนาดไหนแล้วการบินออกไปนะครับว่า บินออกไปตรงๆหรือว่าบินอ้อมนะครับถ้าบินอ้อมก็จับยากครับเนื่องจากอย่างเช่นผมนะถ้าผมจะไปทำงานอิสราเอลแล้วผมไปสิงคโปร์ก่อน ถามว่าทาง เจ้าหน้าที่ จะล็อกยังไงนะครับหรือว่าจะห้ามยังไงในเมื่อเขาไปเที่ยวที่สิงคโปร์นะครับ ไม่ได้บอกว่าจะไปทำงานที่สิงคโปร์นะแต่พอเขาไปขึ้นจากสิงคโปร์ไปที่อิสราเอลอีกที เนี่ยครับอันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนที่มันค่อนข้างยุ่งยากนะครับในการตรวจจับละกันนะครับ อย่างที่สองนะครับที่อยากจะต้องมาเตือนกันเลยก็คือโดนมิจฉาชีพหลอกครับเขาพยายามสร้างให้เหมือนสถานการณ์จริงนะครับว่าเขาส่งไปได้จริงนะครับ ผมถามนิดเดียวนะว่าคนที่แอบออกไปทั้งหลายเนี่ยคุณจะมาโพสต์เพื่ออะไรนะครับ ถูกไหมเพราะว่าคุณลักลอบออกไปนะครับ แล้วคุณมาแบบบอกคนอื่นว่าเอ้ยฉันออกมาได้นะ ถ้าคุณไม่โฆษณาให้มิจฉาชีพอะคุณโพสต์เพื่ออะไรนะครับดังนั้นผมก็ยังไม่มั่นใจว่าสิ่งที่เขาโพสต์เนี่ยเขาได้ไปจริงหรือว่าเขาแค่สร้างภาพในกระบวนการมิจฉาชีพที่สร้างขึ้นมาเท่านั้นเองนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะมีทั้งที่ไปได้จริงแล้วก็ไม่ได้ไปได้จริงแต่มิจฉาชีพสร้างภาพออกมา ก็ให้ทุกคนระวังแล้วกันนะครับในส่วนนี้เนาะส่วนขั้นตอนต่อมานะครับก็จะเป็นเรื่องของด่านตรวจคนหางานนะครับที่เวลาเราได้จง12แล้วนะครับหรือใบที่เขาอนุญาตให้ไปทำงานที่อิสราเอลแล้วนะครับ ก่อนที่เราจะบินไปทำงานนะเราต้องไปแจ้งที่ด่านตรวจคนหางานก่อนนะครับเอกสารของท่านนะครับเมื่อท่านได้รับอนุญาตมาเรียบร้อยแล้วเขาจะปั๊มนะครับตรงหนังสือเดินทางนะครับพอท่านผ่านด่านตรวจคนหางานนะครับเจ้าหน้าที่ปั๊มให้เรียบร้อยแล้วนะครับท่านจะได้ตาปั๊มนี้นะครับไปให้ด่านตรวจคนเข้าเมืองเขาดูนะครับตอนที่เขาตรวจคนเข้าออก ประเทศนะครับ เจ้าหน้าที่บางคนอาจจะถามว่าคุณไปทำอะไรที่อิสราเอลเนาะถ้าไม่มีตาปั๊มนี้ก็อาจจะถูกส่งกลับมาที่ด่านตรวจคนหางานนะครับเมื่อด่านตรวจคนหางานไม่เห็นหนังสืออนุญาตเขาก็จะระงับการเดินทางของท่านได้ทันทีนะครับ แล้วก็สุดท้ายถ้าคุณออกไปได้นะครับท่านก็จะไปที่อิสราเอลนะครับก็จะเป็น ขั้นตอนของทางอิสราเอลอีกทีนะครับ เดี๋ยวผมสรุปให้เห็นภาพชัดๆอีกทีนะครับว่าผู้จัดส่งนะครับไม่ว่าจะเป็นวิธีไหนก็ตามนะครับทั้งถูกกฎหมายและผิดกฎหมายสุดท้ายก็ต้องไปขอวีซ่าทำงานที่รัฐอิสราเอลนะครับเมื่อได้วีซ่าการทำงานได้สัญญาจ้างนะครับ ได้การรับรองจากสถานทูตนะครับท่านก็จะต้องนะครับมาขออนุญาตจากกรมการจัดหางานนะครับเพื่อที่ จะไปทำงานที่อิสราเอลซึ่งปัจจุบันนะครับทั้ง5วิธีถูกชะลอการ จัดส่งหรือว่าชะลอการเดินทางทั้งหมดนะครับ ไม่สามารถไปได้ยกเว้นนะครับคนที่กลับมาพักนะครับ เมื่อได้รับอนุญาตจากกรมการจัดหางานแล้วท่านก็ต้องไปที่ด่านตรวจคนหางานนะครับจากนั้นก็ไปที่ด่านตม.นะครับไทยเพื่อออกนอกประเทศ จากนั้นพอออกประเทศไปแล้วบินไปถึงอิสราเอลท่านก็จะไปผ่านตม.อิสราเอลแล้วก็เข้าประเทศไปอีกทีนะครับ วีซ่าที่คุณมีอยู่นะครับหากเป็นวีซ่าที่ถูกต้องตามกฎหมายนะครับคุณก็จะเป็นแรงงานที่ถูกกฎหมายของอิสราเอลนะครับอันนี้ก็ต้องบอกข้อมูลให้พวกเราได้รับรู้กันไว้เนาะ โอเคหวังว่าคงเข้าใจแล้วนะครับว่า กรณีที่รัฐส่งไม่ได้แล้วจะให้เอกชนเป็นผู้จัดส่งแทนเนี่ยมันทำได้ไหมนะครับคำตอบก็คือไม่ได้นะครับเพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยต่อให้กรมเขาอนุญาตให้เอกชนเป็นผู้จัดส่งแทนก็ต้องมาขออนุญาตกรมซึ่งถ้าหากมันมีหนังสือชะลอการเดินทางไปทำงานที่อิสราเอลอยู่ก็ไปไม่ได้อยู่ดีนะครับยกเว้นคุณจะไปลักลอบออกไปก็ไปเสี่ยงกันเอาเองนะอันนี้คือช่อง Lungnoi พูดในแง่ของการไปทำงานที่ถูกต้องตามกฎหมายเท่านั้นส่วนการที่ท่านไปเส้นทางสีดำนะครับท่านจ่ายเงินไป 300,000 แล้วท่านไม่ได้เดินทางแล้วคุณจะมาร้องโวยวายไม่ได้เพราะว่าช่อง Lungnoi เตือนไปหลายครั้งแล้วว่ามันมีการกระบวนการหลอกลวงอยู่นะครับก็อยากจะให้ทุกคนระมัดระวังด้วยนะครับส่วน ตอนนี้สถานการณ์มันไม่ดีนะครับบอกตรงๆว่ามันไม่ดีแล้วก็มีการโจมตีคือเมื่อก่อนนะมันจะเป็นการโจมตีจากทาง ฝั่งฮิสบัลเลาะห์ฝั่งฮามาสเข้ามานะครับเป็นหลักเลยนะครับแต่ตอนนี้ไม่ใช่แบบนั้นนะครับ ทางอิสราเอลรุกหนักนะครับแล้วก็ไปสังหารผู้นำเขาไปหลายคนแล้วนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้คือ ทางกลุ่มพวกนี้ก็จะไม่ค่อยยอมนะครับแล้วก็พยายาม โจมตีให้หนักขึ้นนะครับก็เป็นสงครามกันนั่นแหละนะแต่ในมุมของเรานะมันก็ไม่ได้เร็ววันนี้แน่นอนนะครับเดือนตุลาที่ช่อง Lungnoi คาดการไว้ก็ไม่น่าจะได้ จัดส่งนะครับหรือไม่ได้การยกเลิกชะลอนะครับ ก็ต้องดูสถานการณ์กันไปก่อนนะมาลุ้นอีกทีน่าจะเดือนพฤศจิกายนแล้วล่ะถ้าสภาพนี้นะเพราะตอนนั้นที่ช่อง Lungnoi พูดน่ะ มันอยู่ในสถานการณ์ที่ค่อนข้างดีนะครับแต่ตอนนี้ มันไม่ดีเลยไม่ดีมากๆนะครับก็เป็นกำลังใจให้แล้วกันนะครับอันนี้ก็เหมือนพูดคุยนะครับส่งกำลังใจให้กันนะครับผมก็คงช่วยได้เท่านี้นะครับที่เหลือทุกคนก็ต้องดิ้นรนกันเอาเองนะครับก่อนจบคลิปรบกวนกดติดตามกดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปขอบคุณทุกยอดแชร์ยอดติดตามยอดไลค์ที่มีให้กับช่อง Lungnoi เสมอมาวันนี้ช่อง Lungnoi สวัสดีนะครับ